ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ครับเรามาศึกษานะครับมาเรียนรู้มาดูเทคนิค มาดูการทำงานมาดูงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทุยนะครับทุยฟรีสไตล์นะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงาน งานคัดที่งานตัดในออสคัดหรือการตัดในโซนของซีกด้านหน้า หรือการโค้งมนลักษณะของจรปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านหลังที่เราวางกรอบลักษณะของความทุยขอบลายชายแนวที่เราใช้เป็น clipper หรือตกแต่งลักษณะของลายผม ปลายลายชายแนวที่เราใช้ปัตเตอร์เลียนดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของผม อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการที่มาประยุกต์นะครับหรือมารวมกัน ความหมายก็คือบางครั้งนะครับ เราอาจจะใช้การคัดหรือการตัดในกึ่งลักษณะของ scissor หรือกรรไกรได้ ส่วนการตกแต่งนะครับ ขอบลายชายแนวบางขั้น อาจจะไม่ชอบรากผมที่ยาวหรือจรผมที่ยาว เราก็อาจจะใช้เป็นลักษณะของงานใช้เป็น clipper หรือตกแต่งลักษณะของทรง เป็นกึ่งลักษณะคล้ายๆ เป็นผมบ๊อบนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคเป็นการทำงาน ที่ออสและทีมงานนะครับ เอาความรู้เอาเทคนิค เอาการทำงานในกึ่งของบ๊อบนะครับ หรือเป็นบ๊อบที่ทุยฟรีสไตล์นะครับ เพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรี ส่วนงานคัดงานตัดอย่างที่เกิดแล้วว่าเราใช้เป็น clipper แต่งขอบลายชายแนวในโซนของซิกด้านจร เสร็จแล้วเราขยับมาในโซนของซิกด้านหลัง โดยการใช้หวีบางกดให้แนบหรือปลายกระดกเพื่อไล่ขอบลายชายแนวหรือการคัด หรือการตัดลักษณะของศีรษะทุย เสร็จแล้วเรามาเชื่อมต่อลักษณะของหลังหู ความหมายก็คือกรอบลายชายแนวหรือหลังหูที่เราคัดเราตัด เราตั้งฉากในกึ่งของพีระมิดเพื่อไล่ปลายลายชายแนวหรือฉากของผมให้ออกมาลักษณะของศีรษะทุย อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคหรือการทำงาน ส่วนการยกนะครับหรือการไล่หรือการเก็บลักษณะของการโค้งมน อันนี้ก็คือการทำงานหรือการวางรูปกรอบนะครับ ส่วนการที่ออใช้กรรไกรหรือเป็น clipper ตกแต่งลักษณะของหลังหู ในส่วนของซีกด้านซ้าย guideline เกณฑ์ที่เราเชื่อมต่อหรือการโค้งมนเข้ามาโหนกหลัง <coughs> ปลายลายแชแนวที่เรายกหรือการตั้งฉากในกึ่งของพีระมิด เพื่อไล่ปลายลายแชแนว หรือฉากของศีรษะนะครับให้ออกมาลักษณะของความทุย อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ในงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของนะครับเป็นลักษณะของบ๊อบทุยหรือเป็นทุยสีตายนะครับ ส่วนการการขอบหรือการตกแต่งหรือการลักษณะของชายผม อันนี้เราต้องการให้ปลายลายชายแนวเขาออกมาลักษณะของงาน smooth นะครับ ส่วนการยกหรือการวางองศาวางฉากวางลายวางแนว หรือการตั้งฉากในลักษณะของ straight หรือเป็นแนวของเส้นตรง ส่วนการกลับหวีนะครับในโซนของซีกด้านล่าง ที่เราต้องการคัดหรือการตัดในลักษณะของความคม อันนี้ก็คือเป็นหลักการหรือการทำงาน ส่วนอ้อใช้เป็นลักษณะของการไล่หรือเก็บลักษณะของสัดส่วนต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นหลักการในการทำมางานนะครับ ส่วนแล้วออสมาเก็บในโซนของซีกด้านจร ปลายลายชายแนวของโซนของซีกด้านจรที่เราใช้กรรไกรนะครับแซกหรือการเหลาลักษณะของปลายผมกรอบลายชายแนวหรือลักษณะโซนของปลายผมปลายลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดในลักษณะของความทุยขอบลายชายแนวโดยไล่ลักษณะของความกึ่งของผมม้าเราต้องการให้ปลายลายชายแนวของเส้นผมเนี่ยเขาออกมาดุ้งหรือลักษณะของความตรงส่วนการดึงการโค้งมนหรือการเก็บลักษณะของปลายผมปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านล่างกรอบลายชายแนวในโซนของซีกด้านบนปลายลายชายแนวในโซนของซีกด้านจรตลอดจนถึงการโค้งมนหรือการไล่ลักษณะของงานเชื่อมต่อลักษณะจรกับโซนของซีกด้านหน้าอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือหลักการในกึ่งของงานคัดงานตัดในกึ่งของบ๊อบฟรีสไตล์ <coughs> ส่วนการยกนะครับหรือวางองศาวางฉากวางลายวางแนวหรือการตั้งลักษณะของผมชี้หรือเป็นแนวกึ่งของลักษณะของทรงไฟโดอันนี้ก็คือการเอาหลักการส่วนใช้กรรไกรเหลาหรือลักษณะของการทิมเล็มอันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานครับวันนี้ผมออสสมจิตนะครับหรือเป็นดิสพักดี เค ที โอ คารามีเอาเก็บความรู้เอาเทคนิคเอาการทำงานเอารูปแบบของงานคัดในกึ่งของบ๊อบหรือเป็นบ๊อบทวีฟรีสไตล์นะครับมาเผยแพร่มาแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียวสี่ช่องทางนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้ามาศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีส่วนเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจออสด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับกดติดตามกดการแจ้งเตือนกดรูปหัวใจเราขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับเป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ออสและทีมงานนะครับเดินหน้าก้าวต่อไปจบงานออสมาใช้เป็นลักษณะของงานเซตทรงนะครับวันนี้ออสใช้เป็นเซรั่มหรือเป็นกึ่งของสเต็มเจลนะครับอันนี้ก็หาซื้อจัดจ้านได้ร้านอุปกรณ์เสริมสวยทั่วไปออสใช้เป็นของ Top Secret นะครับนะหลายท่านที่ชอบหลายท่านที่ชมท่านก็สามารถเซตหรือจัดทรงตรงนี้ได้เสร็จแล้วเรามาใช้กรรไกรดิวหรือเจาะหรือแซกลักษณะของขอบทรงปลายลายชายแนวที่เราคัดเราตัดเราต้องการให้ลักษณะของทรงออกมาลักษณะของงานเด่นหรืองานผิวหวานส่วนกรอบลายชายแนวที่เราคัดหรือการตัดลักษณะของการโค้งมนอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือหลักการส่วนจบงานออสมาทิมมาเล็มหรือมาเก็บในโซนของซีกด้านข้างกรอบลายชายแนวในโหนกหลังอันนี้ก็คือเทคนิคหรือการทำงานครับวันนี้ผมออสมจิตดิชภักดีหรือเป็น เค ที โอ Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องนะครับหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่านที่ท่านยังรักนะครับและยังติดตามในรายการอาจารย์ออสอนตัดผมกันอยู่อย่าลืมนะครับ TikTok เพียงท่านแอดนะครับ A กลมครับ S O M J I T ออสมจิตหรือออส TikTok ตรงนี้ศึกษาหรือพัฒนากันได้ตรงช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook หรือ Facebook Live Everyday อาจจะเป็นครั้งหนึ่งที่ออสประสบความสำเร็จตลอดจนถึง YouTube และน้องใหม่ช่อง